ทำไมเพื่อนน้องไม่เห็นพูดเลยวะโอมรู้จักกันปะเนี่ย
รู้ครับ
เออไอ้เพื่อนจริงเปล่าเพื่อนหรือแฟน
ผมไม่มีแฟนพี่
ไอ้ชื่ออะไรนะเพื่อนน้อง
ชื่อเนทครับ
เนทโหเนท เนทครับ
<laughs>
<laughs> เชิญมาผิดทีมแล้ว หยอกหยอกหยอกเอาเฮ้ยทำไมปืนกูไม่มีเลยเนี่ย เอาเจอใครอีกอะ
เฮ้ย
บอกด้วยบอกด้วยรายงานด้วยครับ
มีตัวหนึ่งพี่
ฮะ
มีตัวหนึ่งข้างหน้าผมพี่
โอเคตัวเดียวแน่นะไม่ใช่หลายตัวนะ
พร้อมละ
โอเค
มันลงมาแล้วพี่
โอเคเออมันต้องรายงานอย่างนี้สิถึงรู้เรื่องเฮ้ยเนทครับ เฮ้ยทำไมน้องเนทไม่พูดเลยวะ
แจ๋วแตกหนึ่ง
สวย เนทครับ เนท โอมสั่งมาไม่ให้พูดใช่ปะฮะ ฮะโอมสั่งมาไม่ให้พูดใช่ไหมรู้ว่าเป็นแฟนกันไม่ต้องโกหกพี่หรอกเดี๋ยวนะเอาสาวมาอ่อยนะเดี๋ยวนะ ไม่คุยได้เลยอะแหมโอมขำเฮ้ยมันมีอะไรแน่นอนเลยเนี่ยเฮ้ยมันเอามาอำกันหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยลองเชิงเหรอลองเชิงหัวคานเหรอเล่นไม่เก่งนะแต่หม้อเก่งเฮ้ยอะไรวะ
ทำไมหัวแคนแม่งช่วงอะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแอบอะไรกันอะเฮ้ย เดี๋ยวนะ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 ต้องมีอะไรกันแน่เลยสองคนอะสั่งไม่ให้คุยอย่าไปคุยอะไรประมาณเนี้ย เอามาอำกันซะงั้น โคกเขาไม่จ่าย แต่กูจะกินเยอะเยอะไงอะเฮ้ยอย่าเพิ่งกูไม่ได้เปิดเพลงใจเย็นมึงนี่ก็ชิวจังเลยนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอาจัดละจัดละ เฮ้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  เอาว่า เฮ้เฮ้ โคตรชิว เฮ้ เฮ้ยใครพูดวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้เฮ้ ไอ้ เฮ้ยโคตรชิว ว่าไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่ได้ไงอะน้องเนทครับอายุเท่าไหร่
ไม่บอกครับ
เอ้าไม่บอกได้ไงเราไม่ได้นะอยู่ตีพี่ต้องบอกนะ ใครเขินวะเนี่ยมีคนเขินด้วย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับด้วยครับก็มา คาเฟ่อะครับเดาไม่ออกผู้หญิงผู้ชายส่วนเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เป็นผู้ชาย
เอาไอเด็กเวรตัวกู
พี่
ฮะ
เขาเป็นผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงอะไรเมื่อกี้บอกว่าเด็กบอกเป็นผู้ชาย
โอ้เขาเล่นกับผมทุกเช้าพี่
เอาเล่นทุกเช้าด้วยเฮ้ยความสัมพันธ์ยังไงวะเนี่ยเล่นทุกเช้าเลยอะเล่นตอนบ่ายไหมอะทำไมต้องเล่นทุกเช้าเนี่ยครับ <laughs> ไม่กล้าคุยด้วยเลยโอมสั่งแล้วไม่ต้องพูดแปลกๆนะสองคนเนี้ยมันเปลี่ยนยังไงอะบอกหน่อยดิ ฮัลโหลน้องเนส
พี่กดไปตรงที่เพิ่มเพื่อนน่ะแล้วมันก็
หัวหน้าตีกูสัตว์ หลับแล้วมั้ง <laughs> ต้องให้ทักตลอดเลยอ่ะโอ้ยไม่ไหวเลย
ไม่มีอะ
ใช่ปะ มีแค่เราสองคนก็พอเฮ้ยอะไรวะ
<laughs> ให้มีวะ
ตรงไหนรายงาน
ของกูเลยเนี่ย ไอ้มันไปนู่นแล้ว
เห็ นละ
หน้าข้างหน้า
อะไรวะ
มันใส่ชุดคนป่าลายเสือ
เห็นละเห็นละเห็นละโอ้โหสองคนเลยว่ะเพื่อน
มันอยู่ไหน
มันไม่มีปืนด้วย
ไอ้ข้างล่างอะ
ข้างล่างข้างล่างเมื่อกี้เห็นวิ่งไปไหนวะหนึ่งคน
โอ้เรนกูเกือบแตกเลย
นี่ไงหนึ่งตัว ดาวหนึ่ง
ที่หนึ่งใช่มั้ง
เฮ้ยเองก็พูดไปปล่อยให้เด็กมันเกิดเถอะที่หนึ่ง ฮันแน่ ชอบยิงเหรอ โอมไม่อยู่นะโอมไม่อยู่นะ ว่าน้องไม่กล้ามาเล่นกับกูอีกแล้วเนี่ย
มีใครเอาเอเคไหม
เอาเฟซอะไรนะอะไรเฟซ
เอเคเอเค
เอเคเอเค
อ๋อ เอเคเหรอ นึกว่าจะเฟซ
ไอ้นี่ มึงนี่มุ่งจริงๆนะมึงเนี่ย
ไม่หูได้ยินผิด เนทครับ
อย่างครับ
น้องเนทเล่น Freefire มานานยัง
2-3 ปีครับ
โอ้เล่นนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
กี่คนวะกี่คนวะเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยอยู่บนเขาเฮ้ยเราดอกเดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา เห็นไหม ตัวสองตัวสองตัว อย่าไปกลัวมัน ดักมันดักมันเดี๋ยวมันลงมาเฮ้ยล่าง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  ไอ้บอย
โอ้โห นี่อีกสอง
เมียวะ เฮ้ยปล่อยมันเดี๋ยวมันเดินมาเดี๋ยวมันเดินมาดักรออยู่นี่แหละมาแล้วมาแล้ว เก็บของอยู่ ดาวหนึ่ง ไอ้เหี้ยลูกศูนย์หมด
มาว่ะเพื่อนกู
ตายแตกซะไอ้เวนเฮ้ยเฮ้ยสาวไอ้เหี้ยกูไม่มีไอวอลว่ะไอ้สัตว์กูไม่มีว่ะโอ้ยไอ้เวนไอ้สู้เขา ไปแอบก็ได้ ไปแอบได้ปะสู้ไม่ไหวหรอก
ต้องไปแอบในใจพี่ถึงจะไม่มีใครเห็น
เฮ้ยเองก็พูดไป
นี่
เดี๋ยวน้องเขาหวั่นไหว อันแน่อันแน่ เขินได้ที่ กระโดดไม่ได้ขาอ่อน
ล้นแล้วพี่
<laughs> กดต่อยด้วยเมื่อกี้อะ
เขินจัด
กดต่อยด้วยอ่ะ สงสารว่ะ ที่หลังหาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยนะจะได้มีเพื่อน น้องเนมีเพื่อนปะเนี่ย
มีครับ
เหรอ ไม่ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอ
โอ้ แชทยังไม่ตอบเลย
อ๋อเหรอ ไอ้มาต่อยอะไรเขาเล่า ไม่กลัวเขาเจ็บเหรอ อย่านะโอไม่อยู่นะเราอยู่สองคนนะ เฮ้ยอะไรวะ สรุปบ้านอยู่ไหนเนี่ยเนส
อยู่ที่พม่ามาตีเมืองเนี่ย
อ๋อ
อยุธยา
ใช่
โอ้ยุทธยาอันนี้ดิเขาเรียกว่าอะไรเขาล็อกดาวน์ไม่ใช่เหรอไม่ให้เข้าออก
ใช่ครับ
เอาเมื่อคืนผมแอบปีนเข้าบ้านเขาอยู่
เฮ้ยยังไงวะเฮ้
เฮ้ย
ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ยไปตอนไหนวะ เฮ้ยอะไรอะเริ่มออกตัวแล้วเหรอเฮ้ย
ทำไมไม่พิมพ์ทีสี่ส่วนเลยวะ
ขอชื่อเฟซพี่เหรอ
หึ
ขอชื่อเฟซพี่เหรอ
ยังไม่ได้ขอเลย
ข้าน้อยขอคารวะ เฮ้ยทำอะไรกันนะสองคนเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูไม่อยู่เนี่ย
ปืนนั่งชักปืนอยู่
ทำอะไรนะ
นั่งนั่งชักปืน
เอาชักปืนชักปืนแล้วไป มันต้องนั่งชักด้วยเหรอยืนชักไม่ได้เฮ้ยอะไรวะ หัวเราะหัวเราะชอบใจ
ใช่
500เพชรกี่บาทวะเนี่ย100 กว่าบาท เฮ้ยกูโดนยิงตรงไหนวะเฮ้ยดูให้หน่อยดิ ไหนวะ
บนเขาบนเขา
โอ้เชี่ยสไนด้วยไอ้สัตว์หาที่แอบแป๊บ เฮ้ยนั่นไง อุ้ยลองอุ้ยเลยวะให้ไวให้ไว เฮ้ยไปอยู่หลังเฮ้ยอยู่เฮ้ยอยู่หลังเนินก่อนได้ปะ
เฮ้ยยิงกูจังเลย ให้มันลงมาแล้วตอนนี้เอาหินอะ
มันไม่ปลอดภัยว่ะตรงเนี้ย
หมวกแตกเฉย
เฮ้ยลงมาเนินก่อนไหมเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนไหนวะอยู่ไหนวะบอย
เอาโคตรหินอะตัวหนึ่ง
โคตรหินเนาะโคตรหินเนาะด้านหลังมีคนเปล่าด้านหลัง วงบีบแล้ว11คนสุดท้าย10คนสุดท้ายแล้ว
ยา ยากูหมดละ
10คนสุดท้าย เอาว่า เลาะข้างไปก่อนเฮ้ยใครวะ เบอร์4ใครอยู่ฝั่งนั้น เอาว่าแล้ว
เฮ้ย
ไหนอะ มันอยู่ไหนเธอ
ล้มตัวหนึ่ง
เนี่ยเฮ้ยมันระวังมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
มันท้อมันแท้เหลือเกิน